สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำการผสมเกสรบอนสีให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่คือวันแรกค่ะ เมื่อดอกเริ่มบานจะมีกลิ่นหอมนะคะ เราก็เอามาเลยค่ะ แล้วก็กรีดกระเปาะรอบเกสรออกนะคะ ค่อยๆเบาๆมือค่ะ กรีดให้รอบ ค่อยๆกรีด สำหรับมีดที่ใช้กรีดควรจะมีเป็นมีดที่ปลายแหลมนะคะ อย่างเราใช้นี่ก็เป็นมีดสำหรับตัดแต่งกิ่ง หรือบางครั้งก็พี่ๆเพื่อนๆสามารถใช้มีดแกะสลักได้ค่ะ นี่ได้ออกมาแล้วเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการผสมนะคะ เกสรที่เราเก็บไว้ก็จะมีสอง สองตัวนะคะ มีมิ่งมงคลกับหลวงราชเสน่หาค่ะ วันนี้ที่เราจะผสมลูกไม้ของเรา นี่เลย เริ่มที่หลวงราชเสน่หานะคะ เราก็เอาพู่กันป้ายเกสร แล้วก็นี่เลยค่ะ ปาดขึ้นข้างบนเลยนะคะ จากข้างล่างขึ้นข้างบน ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอามิ่งมงคลมาค่ะ นี่เลย เป็นเกสรที่เราเก็บไว้นะคะ วันนี้ดอกมีกลิ่นหอมเริ่มบานแล้วเราก็ผสมก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเก็บเกสรตัวผู้ของลูกไม้ต้นนี้กัน ถ้าคิดว่าป้ายนี่นะคะ ป้ายปาดขึ้นปาดขึ้นให้รอบๆโคนนะคะ ข้างล่างจะเป็นเกสรตัวเมียค่ะ เราต้องเอาเกสรตัวผู้ไปผสมเข้าไป แล้วเราก็พรุ่งนี้เราจะมาทำการเก็บเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้จะอยู่ด้านบน ชึบ ตรงที่ลูกศรโชว์เลยค่ะ เขาจะฟูออกมา แล้วเราก็ทำการเก็บค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ